ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นแล้วจะขับรถยังไงก็ได้หรือไงอ่ะ เธอมองอย่างไม่พอใจ ในรถกระบะคันใหญ่
โอ้ลูกพี่ไม่ลงไปดูสิหน่อยหรือ
คนข้างคนขับตัวรีบ
เว้ยเอ็งไม่เห็นเหรอว่าวันนี้ข้ารีบมาก
เขามองจากกระจกหลังเห็นหญิงสาวลงจากรถเก๋งคันงาม
ตายแล้วผู้หญิงขับเสียด้วย
มันอุทานเสียงดัง
ไม่มีใครตายหรอกแค่รถเขาเสียหลักเท่านั้นผู้หญิงขับรถก็อย่างนี้
ปรากฏรอยยิ้มมุมปากยักไหล่ด้วยความเคยชิน
ว่าแต่ลูกพี่จะรีบไปไหนอ่ะ
ความเร็วของรถกระบะคันใหญ่เร่งเพิ่มขึ้น
ข้าจะไปดูวัวบ้านพ่อเฒ่าที่อยู่ในป่าเสียหน่อย
เด็กหนุ่มเกิดความสงสัย
มันเป็นอะไรไปอ่ะ
ภาพของแม่วัวตัวใหญ่กำลังท้องแก่ใกล้คลอดผุดขึ้นในหัวของเด็กหนุ่ม
แม่วัวมันออกลูกไม่ได้ข้าต้องไปช่วยมัน
เท้าหนักกดเร่งความเร็ว
ลูกพี่เลยต้องรีบขนาดนี้
คนขับพยักหน้า